กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้พี่น้อง เหตุใดชาวเน็ตถึงลือสนั่นเรื่องนี้ บอกว่าพระเอกซันเป็นต้นเหตุหรือไม่นะพี่น้องเนาะ เกิดอะไรขึ้นพี่น้อง เป็นต้นเหตุเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเว้าสู่ฟังเด้อ ในส่วนของก่อนหน้านี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็มีในส่วนของดราม่า พูดถึงที่ในส่วนของว่าทางบอสบิ๊กโดนทางแพรวพราวห้ามติดต่อทางแม่ของลูกนั่นเองพี่น้อง ให้ติดต่อผ่าน
จากพี่เลี้ยง
แต่ว่าในส่วนของประเด็นที่เว้าถึงนี่ก็คือเป็นทางชาวเน็ตได้พูดแล้วก็ลือสนั่นกันทีเดียวว่า ต้นเหตุที่ทำให้แพรวพราวต้องเลือกวิธีนี้ แล้วก็ห้ามพ่อของลูกติดต่อตนเอง ต้นเหตุคือทางพระเอกลิเกหรือไม่ ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะก็เลยเป็นข้อถกเถียงกัน เกิดการตั้งคำถามขึ้นมาทันทีว่า ทางพระเอกลิเกเป็นคนกุมทุกอย่างแล้วหรือไม่ ว่าซั่นว่า ทั้งที่ตอนนี้อาจจะเกิดจากการหึงหวงทางแพรวพราวหรือไม่ ว่าซั่นว่าพี่น้อง บอกว่าเป็นประเด็นที่ทางพระเอกซันนี่เป็นคนห้ามให้แพรวพราวติดต่อกับทางผู้ใหญ่บ้านหรือไม่ ว่าซั่นว่า บอกว่าเปอร์เซ็นต์คือล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอน ว่าซั่นว่า ว่าทางพระเอกซันนี่คือเป็นต้นเหตุ เป็นคนห้ามแพรวพราวให้ติดต่อกับอดีตแน่นอน ว่าซั่นว่า บอกว่าอาจจะเป็นการหึงหวง หรืออาจจะเป็นเพราะไม่อยากให้ติดต่อกับอดีต กลัวว่าเขาจะกลับไปคืนดีหากันหรือเปล่า ว่าซั่นว่าพี่น้อง หลายคนหลายคอมเมนต์ก็ว่า เป็นเพราะพระเอกซันหึงหวงทางแพรวพราวแน่นอนว่า ที่บ่ให้ติดต่อในส่วนของทางบอสบิ๊กเนาะพี่น้องเนาะ บางท่านก็บอกว่าทางผู้หญิงอาจจะกลัวคนใหม่น้อยใจก็เป็นได้ ว่าซั่นว่า ที่เขาต้องตัดกับทางอดีตก็คือเขาอาจจะเห็นใจหรือไม่อยากให้คนใหม่คิดมากหรือเปล่า ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็เลยว่า เห็นผู้ชายดีกว่าลูกติ ว่าซั่นว่า ทำไมต้องไปใส่ใจหรือเห็นใจทางฝั่งคนใหม่ มากกว่าที่จะเห็นใจหรือคิดถึงผลประโยชน์ของตนเองกับลูกไหม ว่าซั่นว่า การที่ติดต่อทางแม่ของลูก บ่ใช่ว่าสิติดต่อในส่วนของการพิศวาสหรือมีความรักต่อกัน แต่การติดต่อนั้นมันเกิดจากที่ทำเพื่อลูกไหม ว่าซั่นว่า ทั้งสองคนก็คือเลิกกันไปแล้ว การที่เฮาสิเว้ากันหรือทำอิหยังเพื่อลูกในอนาคต มันไม่จำเป็นต้องตัดขาดหรือห้ามที่จะคุยกันไหม ว่าซั่นว่า ถ้าจะบอกว่าการตัดขาดจากพ่อของลูกนั้น ไม่ให้เขาติดต่อตนเองทุกช่องทาง เพื่อที่จะเอาใจผู้ใหม่ อันนั้นคุณ คิดผิดแล้วว่าซั่นว่า ถือว่าคุณเอาผู้ชายมากกว่าลูกเจ้าของแล้วล่ะว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง มันเลยเป็นประเด็นเว้าถึงเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ ว่าต้นเหตุที่ทำให้แพรวพราวต้องตัดสินใจแบบนี้ เกิดจากพระเอกซันนั่นเองพี่น้อง ว่าทางผู้ชายคนใหม่นี่หึงหวงแน่นอน ก็เลยมีการตัดสินใจที่สิบอกกับฝั่งอดีตว่าแบบนี้ แล้วก็บอกว่าทางพระเอกซันเป็นตัวต้นเหตุที่ทำให้แพรวพราวต้องตัดสินใจแบบนี้ว่าซั่นว่าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของความคิดเห็นแล้วก็ที่ทาง FC ชาวเน็ตหลายคนหลายท่านได้พูดถึงเรื่องดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะ แต่ในส่วนของทางด้านฝั่ง FC คู่จิ้นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็บอกว่าแพรวพราวทำถูกต้องแล้ว ตัดสินใจเด็ดเดี่ยวมากว่าซั่นว่า สมควรเฮ็ดแบบนี้ตั้งโดนแล้วว่าซั่นว่า บอกว่าพ่อของลูกบ่เห็นแก่หน้าเจ้าของ บ่เห็นแก่หน้าแม่ของลูกเจ้าของ กะสมควรได้รับแบบนี้ล่ะว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของที่ทางชาวเน็ตได้พูดแล้วก็ถกกันสนั่นถึงเรื่องดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะ แล้วพี่น้องล่ะคิดเห็นกันจั่งใดในเรื่องนี้ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า ส่วนคลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า